ยั่งยืนกลายเป็นเมืองที่ มีความสุขและสามารถอนุรักษ์เมืองเก่าที่มีส่วนร่วมเพื่อให้เมืองท่องเที่ยวเป็นเมืองท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน เราปรารถนาที่จะให้น่านเป็นนครแห่งชีวิตสอง เทศบาลเมืองน่านคือห้องรับแขกของจังหวัดน่าน จริงๆตัวเมืองเก่าน่านมีสูง จึงมีโครงการลูกหลานกตัญญูพาบุตรกาลีเที่ยวเมืองเก่าน่าน ฟื้นความหลังคำว่าเพื่อนที่เมืองเก่าน่านเราจะเห็นว่าหลายๆกลุ่ม เพื่อนฝูงที่เรียนร่วมกันมาแล้วเราเลือกจากสาเหตุว่าส่วนใหญ่ ผู้สูงอายุที่มีรายได้สูงก็คือผู้ที่มีเงินและมีเวลา ชอบทานถูกเขาก็จะเลือกในช่วงที่ไม่ต้องไปแย่งกินแย่งนะครับ สิ่งที่เป็นนโยบายเมืองเก่าที่มีชีวิตเนี่ยทำไมเราถึง คนน่านต้องภูมิใจในความเป็นน่าน รับรู้และรักและภูมิใจในความเป็นน่านผ่านมิติห้ามิตินี้ มิติที่สำคัญของการเป็นตัวตนของน่านที่เราเชื่อว่ามันเป็นตัวตนของน่านที่แท้จริงล่องน่านฟ้อนล่องน่านภาพลายปูนปั้นจิตรกรรมฝาผนังไปอยู่ที่ไหนไปปรากฏที่ไหนนี่คือความไม่ต่าง ภาษาพื้นถิ่นที่มีตัวเขียนก่อให้เกิดวิกฤตทางวัฒนธรรม จำเป็นปกป้องอัตลักษณ์วัฒนธรรมประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่น ซึ่งการดำเนินโครงการนี้เราได้ดำเนินการโครงการ จักรยานล่องน่านผ่านเมืองเก่าที่มีชีวิต ซึ่งเป็นศูนย์ล่องน่านที่ซึ่งเป็นศูนย์ที่แนะนำการท่องเที่ยวโดยจักรยาน ผ่านศูนย์ล่องน่านนักท่องเที่ยวได้มาเช่าจักรยาน เมืองเก่าน่านเองพื้นที่ถนนค่อนข้างแคบถ้าทุกคนใช้รถยนต์ แล้วเราก็มีโครงการร่วมกับ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในการที่จะออกแบบแสงสว่างในเวลากลางคืน เที่ยวจักรยานก็อาจจะเหมาะสำหรับตอนเช้ากับ
จริงๆไม่ทำที่บ้านที่แต่ละชุมแต่ละบ้านแต่ละชุมชนเนี่ยต้องต้องต้องทำไปตรงนั้นนะไม่รู้นะข้อสังเกตอาจารย์นะที่มองในคนภายนอกนะนะครับตรงนี้นะเป็นข้อสังเกต
ได้มีการใช้งบประมาณไหมแล้วก็งบประมาณที่ใช้เนี่ยไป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 กับอะไรบ้างนะคะก็คือแต่ปีนึงเนี่ยใช้เท่าไหร่อันที่สองเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นความกล้าหาญท้าทายของท่านที่ว่าท่านกล้าไปเปิดตลาดกลางแจ้งขนาดใหญ่โบราณวัฒนธรรมอะไรซึ่ง ของของประเทศเลยของโลกเลยนะคะตรงเนี้ยอันนี้ไอ้ตรงเนี้ยถามนิดนึงว่าก็คือว่าต้องมีคนต่อต้านอย่างที่ท่านท่าน present ตั้งแต่แรกนะคะมีคนต่อต้านท่านเนี่ยได้ให้สัญญากับประชาชนไหมชาวจังหวัดน่านว่า ท่านจะเปิดไอ้ตรงนี้เป็นห้องอาหารแล้วนะแต่ท่านจะจัดการให้มันเรียบร้อยบริบูรณ์สมบูรณ์หากไม่เรียบร้อย ท่านจะลาออกอะไรประมาณนั้นอะไรนะคะตรงนี้ นะคะแล้วก็ประเด็นที่สามก็คือเท่าที่พี่ไปดูไปเดินดูเมื่อวานตอนเย็นน่ะเนื่องจากว่า ตรงนี้เนี่ยมันจะมีสาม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 นะสามประเด็นด้วยกันก็คือมันจะมีต้นน้ำคือผู้ค้าน้ำเป็นคนเก็บอะไรต่างๆให้สะอาดเนี่ยทีนี้ สำหรับผู้ค้าเนี่ย นอกจากว่าท่านก็คือเขาเนี่ยส่วนหนึ่งเป็นคนในพื้นที่นั่น
บ้านใส่ถังขยะ เทศบาลเนี่ยคิดตั้งแต่แรกเลยหลังจากที่กฎหมายจัดตั้งออกท่านผอบอกว่าให้เทศบาลท้องถิ่นมีหน้าที่จัดการขยะมูลฝอย ทุกคนก็คิดซื้อถังขยะซึ่งเมื่อก่อนที่ชาวบ้านจัดการเองแต่ก็ซื้อถังขยะซื้อถังขยะเสร็จ คราวนี้พอมีถังขยะมันก็มีขยะ ก็ต้องจัดเก็บแล้วซื้อรถขยะพอมีรถขยะขยะทุกอย่างมารวมกัน ก็กลายเป็นหน้าที่ต้องหาที่ทิ้งก็ต้องมาอาศัยเทศบาลที่มีบ่อ landfill แต่ถ้าเป็นท้องถิ่นไกลๆก็ open dump กลับไปทำแต่หมายถึงว่าในครัวเรือนก็ไม่ได้ละทิ้งวันนี้ครัวเรือนเราก็ยังคงต้องทำอยู่และเราก็ทำอย่างเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆวันนี้รถขยะข้าวหมูต่างๆที่ต้องไปเก็บที่ต้องไปคุยกับร้านก๋วยเตี๋ยวที่ต้องไปทำกระดาษบอกว่าการแยกขยะซึ่งไม่รู้ว่าอยากจะกินหรือเปล่าเวลาเอากระดาษไปแผ่นหนึ่งเหมือนเหมือนที่เราไปแบบแมคโครไอ้ไอ้ไอ้ร้านไอ้สุกี้ที่มันมีกระดาษอยู่แผ่นหนึ่งแล้วก็กำลังเสนอให้ความคิดว่าเอ้ยเราบอกว่าให้เขาแยกแบบนี้ ใช่ไหม
เขาทำได้โดยไม่มีเจ้าหน้าที่
ใช่
ถูกไหมฮะอันนี้ประเด็นหนึ่งประเด็นที่สองถ้าเรามองมองไปที่ร้านอาหารร้านก๋วยเตี๋ยว นะครับหรือร้านอาหารขนาดใหญ่หน่อยหรือร้านเล็กๆแล้วแต่
ใช่
เราไปให้ความรู้หรือขั้นแรกเราไปแนะนำเขาให้เขาแยกกระดาษ ก็คือ